นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากที่พักครับ ออกจากโรงแรมมาครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเที่ยวกันต่อที่ศาลเจ้าฮาโกเน่นะครับ นี่ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองครับ ศาลเจ้าฮาโกเน่นะครับ นี่วันนี้เราจะมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ ศาลเจ้าฮาโกเน่ นี่ก็จะเป็นที่เสี่ยงเซียมซีนะครับ แต่เราอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> เลยไม่ได้ เลยไม่ได้เสี่ยงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะครับ เพราะว่าศาลเจ้าจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเดินขึ้นเขาไปสักหน่อยนะครับ ก่อนขึ้นไปก็จะนี่ครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ล้างหน้าล้างตาชุบมือล้างหน้าล้างตาสักเล็กสักหน่อยนะครับ นี่น้ำนี่เย็นเจี๊ยบนะครับ โอ้โห ใสเย็นมากนะครับ ออกจากหัวมังกรมานะครับ นี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปที่ศาลเจ้าฮาโกเน่นะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ไปอยู่บนเขานิดนึงนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวมาเยอะมากครับ ศาลเจ้าฮาโกเน่แห่งนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ตอนเช้าๆอยู่นะครับ นี่อากาศก็จะเย็นๆหนาวๆหน่อยนึงนะครับ นี่ผ่านซุ้มประตูไปนะครับ นี่ขึ้นไปโอ้โหดูครับ นู่นครับ เดินบันไดขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ นี่ดูครับสถานที่นี้อุดมสมบูรณ์มากครับ ดูต้นไม้โอ้โหต้นใหญ่มากนะครับ อันนี้ต้นสนทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่รู้อายุกี่ปีนะครับ ต้นอย่างใหญ่เลยนะครับ เต็มไปหมดเลยครับ เพราะว่าภูเขาของเขารายล้อมนี่เป็นภูเขาเทือกเขาฮาโกเน่นะครับ นี่รอบล้อมอยู่นี่นะครับ ดูครับต้นไม้โอ้ป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนครับศาลเจ้าอยู่ข้างบนนะครับ นี่นักท่องเที่ยวที่อ่ากำลังลงมาก็มี แล้วก็ข้างหน้าศาลเจ้าฮาโกเน่นี่ก็จะมีทะเลสาบนะครับ เป็นทะเลสาบอาชินะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูบรรยากาศตอนเดินขึ้นไปนะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่สองข้างทางครับ โอ้โห เด็กน้อยนี่ฟิตจัดครับ วิ่งไปละนี่ครับ นี่ก็จะเป็นอาอาคารที่เขาสร้างไว้ น่าจะเป็นศาลเจ้าเหมือนกันครับ ที่ศาลเจ้าฮาโกเน่นี่เป็นแหล่งรวมของเทพเจ้าเลยนะครับ อยู่นี่มาพันกว่าปีแล้วครับ นี่ อันนี้อ่าด้านซ้ายมือนี่ก็น่าจะเป็นศาลเจ้าคุซุริวหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไอหลังหลังนี้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับ โอเคครับ เดินขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับศาลเจ้าฮาโกเน่อยู่ข้างบนนะครับโอ้หอบเหมือนกันนะครับ เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับ บันไดหลายขั้น โอ้โห นี่ครับ แล้วแล้วเราก็ถึงแล้วครับศาลเจ้าฮาโกเน่ครับ อยู่ข้างบนครับ นี่ โอ้โห ลานกว้างมากครับ ดูครับ ป่าไม้รายล้อมอุดมสมบูรณ์มากครับ ดูครับ อันนี้ก็ผู้คนกำลังเดินขึ้นมาครับ ขอพรกันนะครับ ดูครับ ก็ที่รุมกันอยู่ตรงนี้ก็คือ นี่ครับ อันนี้ก็น้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันครับ ออกจากหัวมังกรมาครับ หัวมังกรเก้าหัวนะครับ ดูครับ ดื่มก็ได้นะครับ ใครที่จะเอาขวดน้ำมาใส่ เอากลับไปบ้านก็ได้นะครับ ดื่มก็ได้ ล้างหน้า ล้างตา ล้างมือนะครับ เอาสักหน่อยครับ นี่ โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลยครับ น้ำนี่ ใสไหลเย็นมากครับ ใครที่กระหายมาก็ดื่มแทนน้ำเย็นได้เลยนะครับ น้ำเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ มาจากเทือกเขาเลยนะครับ ป่าเขาเขาอุดมสมบูรณ์มากนะครับ ดูครับ นี่ครับ เราเดินขึ้นมาที่ศาลเจ้าฮาโกเน่นะครับ ศาลเจ้าฮาโกเน่นี่มีอายุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กว่าปีแล้วนะครับ นี่เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ เป็นหน้าเป็นตาของเมืองฮาโกเน่เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีทะเลสาบอาชินะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ ก็เดินทางไปมาจากโตเกียวมานี่ที่นี่ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ เดินทางง่ายสะดวกอยู่นะครับ แต่ก็จะอยู่บนเขาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่สถานที่แห่งนี้เป็น อ่า ที่สิงสถิตของบรรดาเทพเจ้านะครับ นี่ขอพรได้นะครับ แข่งขันก็จะได้ชัย อ่า เดินทางปลอดภัยนะครับ เปิดดวงเสริมโชคลาภผูกดวงความรักนี่ครับ มาขอตรงนี้นะครับ ได้หมดนะครับ นี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ของที่ระลึกของฝากนะครับ ใครที่จะซื้อกลับบ้านได้นะครับ นี่ ศาลเจ้าฮาโกเน่นะครับ นี่ครับ เราเดินลงมาแล้วครับ หลังจากที่ขอพรกันเรียบร้อยครับ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นทะเลสาบอาชินะครับ นี่ เดินลงไปข้างล่าง มีทะเลสาบอยู่ข้างหน้านะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่รอถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูสันติภาพนะครับ เฮวะโนโทริอินะครับ นี่ตรงนี้ โอ้โห เราก็ไม่ได้ถ่ายรูปดีนะครับ นักท่องเที่ยวต่อคิวยาวมากนะครับ นี่เราก็จะเดินเลียบเลาะทะเลสาบไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอกับ อ่า บรรยากาศของทะเลสาบนะครับ นี่เราเดินไปเพื่อจะไปขึ้นเรือนะครับ เราขึ้นเรือ อ่า โจรสลัดนะครับ ดูครับ นี่เดินเลาะมาสักพักหนึ่งก็จะเจอแล้วครับ ทะเลสาบนะครับ นี่เดินข้างๆทะเลสาบนะครับ ชิลๆเลยครับ โอ้โห บรรยากาศเย็นสบายครับ ดูครับ อื้อหือ ทะเลสาบเขากว้างใหญ่มากนะครับ ดูครับ สุดลูกหูลูกตาไปนู่น เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเดินเลียบจาก อ่า ชาย ชายทะเลสาบนี่ไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปซื้อตั๋ว เราจะไปขึ้นเรือโจรสลัดนะครับ นี่ ดูครับ ภูเขาลายล้อมครับ มีน้ำ มีภูเขา โอ้โห นี่ครับ บรรยากาศนี่ชิลมากเลยครับ เย็นสบายเลยครับ นี่ตอนเช้าๆนี่ครับ นี่ แสงแดดกำลังดีเลยนะครับ ไม่ถึงกับร้อนนะครับ อากาศเย็นสบายประมาณ สิบเอ็ด องศาครับ ตอนนี้ที่เรากำลังเดินอยู่นี่ครับ สิบเอ็ด องศา โอ้โห ถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวก็หนาวเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เห็นแดดจ้าๆแบบนี้นี่ ไม่ร้อนเลยนะครับ เดินเล่นกัน นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปเดินไปซื้อตั๋ว นี่ครับ เรือโจรสลัดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือลำนี้นะครับ นี่ อันนี้ข้ามมาจากอีกฟากหนึ่งนะครับ เรา เราจะข้ามจากฝั่งนี้นะครับ ไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ครับ เรือกำลังจะเทียบท่าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ซื้อตั๋วกันก่อน นี่ หลังจากซื้อตั๋วเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็รอผู้โดยสารข้ามมาอีกฟากหนึ่งลงเรือก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราข้ามไปอีกฟากแล้วเราไปซื้อตั๋วครับ เราจะไปขึ้นกระเช้านู่นครับ บนยอดเขานู่นครับ นี่ เดี๋ยวรอขึ้นเรือก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศภายในเรือด้วยนะครับ มีเรืออยู่สองลำนะครับ ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ เรือนี่ก็จะวิ่งแต่ในทะเลสาบนี่แหละครับ เรือโจรสลัดสวยมากนะครับ โอ้โห ดูครับ เขาตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ ไปถ่ายรูปข้างบนเรือครับ ชมวิวทะเลสาบกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นเรือกันนะครับ โอเคครับ นี่หลังจากขึ้นเรือแล้วครับ เราจะขึ้นไปอยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเดิน เดินขึ้นบันไดวนไปกันอยู่ครับ มีลิฟต์ด้วยนะครับ เรือนี่มีลิฟต์ด้วยนะครับ แต่เราก็จะเดินไป นี่อันนี้ก็ผู้โดยสารก็แล้วแต่ครับ สะดวกนั่งชั้นไหนครับ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม มีดาดฟ้าด้วยนะครับ เรามาทั้งทีก็จะนู่นแหละครับ วนขึ้นไปบนดาดฟ้านู่นแหละครับ นี่ภายในเรือเขาตกแต่งสวยงามนะครับ อย่างกับโรงแรมเลยครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับ ถึงข้างบนแล้วครับ ดาดฟ้าเรือแล้วนี่ครับ ชมบรรยากาศ โอ้โห ลมเย็นมากนะครับ ลมเย็นสบายเลยครับ ล่องเรือกลางทะเลสาบ นี่ครับ ทะเลสาบอาชินะครับ นี่ก็หาที่นั่งกันนะครับ แต่ผมนี่คงไม่นั่งครับ ผมจะเดินถ่ายคลิป เก็บบรรยากาศ เก็บรูปภาพนะครับ ดูครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นละครับ นู่น นี่ อันนี้ขวามือที่เห็นแดงๆเล็กๆนั่นน่ะก็ประตู อ่า ชุม เอ่อ ซุ้มประตูสันติภาพนะครับ นี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้ครับ นี่ อันนี้ก็โอ้โห เจอแล้วครับ เห็นภูเขาไฟฟูจินะครับ โอ้โห วันนี้สวยงามมากนะครับ ฟูจิ ดูครับ ข้างบนมีน้ำแข็งเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เจ้าหนูน้อย อ่ะ อยากให้อุ้มครับ อุ้มอุ้มพ่ออุ้มหน่อยพ่อ <laughs> อุ้มเขาหน่อยนะครับ นี่ ดูครับ พาชมบรรยากาศล่องเรือไป ชอบใจใหญ่เลยเด็กน้อยนี่ครับ นี่ ชมบรรยากาศกลางทะเลสาบนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่ครับ ผมซูมไปดูนะครับ กระเช้า เดี๋ยวเราก็จะขึ้นกระเช้านู่นเลยครับ เช้าอยู่ข้างบนยอดเขานู่น เดี๋ยวรอลงเรือก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋วไปขึ้นกระเช้ากัน แล้วช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศนี่ครับ นี่ครับก็จะมีผู้คนพายเรือมาครับ หาปลานะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นใครที่ชอบตกปลานะครับ ก็จะนี่ครับพายเรือเล็กๆมากันเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศของทะเลสาบนะครับ ใกล้จะถึงท่าแล้วครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาขึ้นท่าแล้วครับ เดี๋ยวเราซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วรถบัสนะครับ เพื่อจะขึ้นไปนั่งกระเช้าข้างบนเขานู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างบนเขานะครับ อ่า ตามชมตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวซื้อตั๋วรอรถครับผม